สวัสดีนักลงทุนและผู้ซื้อขายที่รัก บริการวิเคราะห์ออนไลน์ GURU.Markets มาเริ่มกันด้วยข้อมูลสรุปเกี่ยวกับบริษัทกันก่อน มาดูรายละเอียดของแต่ละพารามิเตอร์เพิ่มเติมด้านล่าง หากคุณต้องการคุณสามารถหยุดชั่วคราวได้ เราเสนอให้พิจารณาตัวบ่งชี้แต่ละตัวของบริษัทในรายละเอียดเพิ่มเติม ตอนนี้เราจะวิเคราะห์ตัวชี้วัดพื้นฐานหลักของบริษัท Ondas Holdings Inc. ที่คือ ONDS บทวิจารณ์นี้ใช้ข้อมูลณวันที่ 27 สิงหาคม 2568 โดยการจำแนกประเภท GURU.Markets บริษัท Ondas Holdings Inc. อยู่ในหมวดหมู่ย่อย Soft Security มี 27 บริษัทเข้าร่วมการเปรียบเทียบ เราจะดูตารางการสั่งซื้อได้ที่ท้ายวิดีโอครับ ผลลัพธ์สำหรับบริษัทที่อยู่ระหว่างการศึกษาเป็นดังนี้ ลบ 4.5 จาก 10 คะแนน คะแนนเฉลี่ยของหมวดหมู่ย่อยคือ 1.4 คะแนน หากมองโดยรวมก็จะเห็นทั้งตลาด เราจะเห็นได้ว่าผลลัพธ์เฉลี่ยสำหรับตลาดหุ้นสหรัฐทั้งหมดอยู่ที่ 1.8 จุด เทียบกับคะแนนติดลบ 4.5 คะแนนสำหรับบริษัท Ondas Holdings Inc. โดยการเปรียบเทียบความเคลื่อนไหวของราคาหุ้นของบริษัท Ondas Holdings Inc. และหุ้นประเภทย่อย เราเห็นว่าในช่วง 12 เดือนหุ้น Ondas Holdings Inc. มีการเปลี่ยนแปลงถึง 458.2% เทียบกับการเปลี่ยนแปลงราคาของหมวดย่อย 26.9% มูลค่าตลาดของบริษัท Ondas Holdings Inc. มูลค่า 1.35 พันล้านเหรียญสหรัฐ โดยมีมูลค่าตลาดอยู่ที่ 409 พันล้านดอลลาร์ และหมวดหมู่ย่อยนี้ มีมูลค่า 1.5 พันล้านดอลลาร์ มูลค่าทางบัญชีของบริษัทประมาณอยู่ที่ 0.11 พันล้านเหรียญสหรัฐ โดยมีมูลค่าตามหมวดย่อย 31 พันล้านเหรียญสหรัฐ เมื่อเปรียบเทียบมูลค่าหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ และมูลค่าทางบัญชีเราจะเห็นได้ดังต่อไปนี้ แบ่งปัน Ondas Holdings Inc. ในหมวดหมู่ย่อยเมื่อประเมินมูลค่าตลาดอยู่ที่ 0.33% อัตราส่วนมูลค่าทางบัญชีต่อทุนอยู่ที่ 0.346% การประเมินส่วนแบ่งทางการตลาดขององค์กร และมูลค่าตามงบดุลของหมวดหมู่ย่อย ดี 1 คะแนน บริษัทที่อยู่ระหว่างการศึกษามีหนี้สิน 0.028 พันล้านเหรียญสหรัฐ อัตราส่วนหนี้สินต่อมูลค่าทางบัญชีอยู่ที่ 26% ของส่วนของผู้ถือหุ้น อันดับความน่าเชื่อถือหนี้ของบริษัท D 1 คะแนน อัตราส่วนราคาหุ้นต่อกำไรของบริษัทอยู่ที่ 0 ค่าเฉลี่ยในหมวดหมู่ย่อยคือ 129.4 การประเมินมูลค่าตลาดหลักทรัพย์ต่อตัวชี้วัดผลกำไรเมื่อเปรียบเทียบกับบริษัทในกลุ่มย่อย แย่มาก ลบ 2 คะแนน กำไร 12 เดือนล่าสุดติดลบ 49 ล้านเหรียญสหรัฐ กำไรที่คาดการไว้ใน 12 เดือนข้างหน้านี้ยังไม่เป็นที่ทราบแน่ชัด การประเมินตัวชี้วัดผลกำไรที่คาดหวังในอนาคตเมื่อเปรียบเทียบกับบริษัทในหมวดหมู่ย่อย แย่ ลบ 1 คะแนน อัตราส่วนราคาต่อรายได้ของบริษัทอยู่ที่ 84 ค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดย่อย 11 การประเมินอัตราส่วนมูลค่าตลาดต่อรายได้เมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดหมู่ย่อย แย่ ลบ 1 คะแนน รายได้ในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมาอยู่ที่ 20 ล้านเหรียญสหรัฐ รายได้ในอนาคตในช่วง 12 เดือนข้างหน้านี้ไม่ทราบแน่ชัด การประเมินตัวชี้วัดยอดขายที่คาดหวังในอนาคตเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดหมู่ย่อย ไม่ดี ลบ 1 คะแนน อัตรากำไรจากการขายติดลบ 306.8% โดยมีค่าเฉลี่ยอยู่ในหมวดหมู่ย่อยที่ 8.5% การประเมินอัตรากำไรจากการขายเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดหมู่ย่อย ผ่านเกณฑ์ ลบ 0.5 คะแนน ส่วนแบ่งของบริษัทตามจำนวนบุคลากรในหมวดหมู่ย่อยคือ 0.151% ซึ่งน้อยกว่าส่วนแบ่งตามมูลค่าตลาดถึง 119% จำนวนทุนตลาดต่อพนักงานขององค์กรเท่ากับ 10,912,000 ดอลลาร์ และสำหรับหมวดย่อย 4977,000 ดอลลาร์ การประเมินปริมาณเงินทุนของบริษัทต่อพนักงานเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดหมู่ย่อย ผ่าน 0 คะแนน จำนวนกำไรต่อพนักงานของบริษัทติดลบ 399.2 พันเหรียญสหรัฐ ค่าเฉลี่ยในหมวดหมู่ย่อยอยู่ที่ 38,500 เหรียญสหรัฐ การประเมินผลกำไรต่อพนักงานแต่ละคนของบริษัทเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดหมู่ย่อย สหกรณ์ ลบ 0.5 คะแนน รายได้ส่วนแบ่งของบริษัทต่อพนักงานแต่ละคนอยู่ที่ 130,000 เหรียญสหรัฐ ในหมวดย่อย 454,000 ดอลลาร์ การประเมินส่วนแบ่งรายได้ต่อพนักงานของบริษัทเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดย่อย บริการให้เช่า ลบ 0.5 คะแนน ปริมาณการทำธุรกรรมระยะสั้นอยู่ที่ 4.4% โดยมีค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยอยู่ที่ 4.2% ตัวบ่งชี้ RSI 14 แสดงระดับ 73% สำหรับบริษัท Ondas Holdings Inc. ในหมวดหมู่ย่อยระดับ RSI 14 อยู่ที่ 44% ราคาหุ้นปัจจุบันของบริษัทอยู่ที่ประมาณ 4.98 ดอลลาร์ ราคาโดยประมาณสำหรับหุ้นของบริษัทอยู่ที่ประมาณ 5.01 ดอลลาร์ มาดูตารางคำสั่งซื้อที่คุณสามารถเข้าถึงได้กันดีกว่า ลิงก์อยู่ที่ความคิดเห็นที่ปักหมุดไว้ ตารางคำสั่งซื้อประกอบด้วยการตัดสินใจทั้งหมดที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ ในฤดูกาลที่กำหนดโดยระบบข้อมูลการประเมินและอ้างอิง GURU.Markets การเข้าถึงตารางการสั่งซื้อนั้นฟรีและเปิดกว้าง ลิงก์อยู่ในความคิดเห็นที่ปักหมุด ตามผลการประเมิน Ondas Holdings Inc. ระบบอ้างอิงการประเมินมูลค่าหุ้น GURU.Markets มีการตัดสินใจดังต่อไปนี้ เปิดคำสั่งขายที่ราคา 4.97 ดอลลาร์ต่อหุ้น ข้อตกลงดังกล่าวเปิดอยู่เนื่องจากบริษัทมีการประเมินมูลค่า และแนวโน้มราคาที่ไม่ดีนัก การประเมินมูลค่าของบริษัทจะขึ้นอยู่กับรูปแบบการประเมินมูลค่าดัชนีอาคิม ตั้งจุดทำกำไรไว้ที่ 2.49 จุดตัดขาดทุนตั้งไว้ที่ 7.46 ในกรณีที่คำสั่งไม่ปิดโดยการ Take Profit หรือ Stop Loss จากนั้นคำสั่งจะได้รับการแก้ไข โดยอัตโนมัติตามผลของเซสชั่นวันที่ 26 กันยายน 2568 หรือในวันซื้อขายสุดท้ายก่อนวันกำหนด เครื่องหมายการค้า GAMB จะเป็นคำสั่งซื้อหลัก วิดีโอสำหรับการสั่งซื้อหลักได้รับการเผยแพร่บนช่องนี้แล้ว ในกรณีที่ปิดคำสั่งซื้อใดคำสั่งซื้อหนึ่งคำสั่งซื้อพื้นฐาน หรือคำสั่งซื้อคงเหลือ ออเดอร์ที่ 2 ปิดที่ราคาสุดท้าย ขอบคุณทุกท่านมากสำหรับการรับชมวิดีโอนี้ และสำหรับการใช้ระบบข้อมูลและอ้างอิงจาก GURU.Markets